Volkswagen Beetle ครับ ปี 1968 ไฟตาตั้ง เก็บสภาพมาหมดแล้วคันนี้ครบๆเลย สีสวยครับ ล้อกล้วย มาดูรอบตัว รอบตัวสวยครับ รถเอาไปขับเล่นได้เลย สีสวยครับคันนี้ สีสวยเงา แรกราคาดูภายในภายในก็สวยครับทำมาครบหมดแล้วคันนี้ เล่มพร้อมเอกสารครบนะครับจูงมือคนขนส่งได้เลย ภายในแดงเครื่องเสียงตึ๊บ ฟังเสียงเครื่องกัน เครื่องนิ่มมาก แอร์เย็นนะครับคันนี้ เครื่องเสียงฟังได้ แอร์เย็น มีปีมีซับกด แต่ เครื่องทำมาแล้วครับ 70,000 กว่าบาทมีบิลครบเลย ขี่ดีมากคันนี้ บอดี้สวยนะไม่ผุไม่อะไร ระบบไฟติดครบเปิดให้ดู ไฟเลี้ยว ไฟสูงก็ใช้ได้ ไฟติดครบหมดเลย